แม่เปิดประตูให้ลูกไหม หรือปล่อยให้เขาตายต่อหน้าต่อตา บ้านหลังสุดท้ายที่แม่มีลูกชายอกตัญญูที่เคยทอดทิ้งและเจ้าหนี้โหดที่ตามมาทวงทุกอย่างคืน คืนฝนกระหน่ำเสียงเคาะประตูดังสนั่นกับการตัดสินใจครั้งสุดท้ายที่อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด แต่เมื่อเลือดเริ่มหลั่งไหลไม่มีทางถอยหลังได้อีกต่อไป เรื่องราวสุดสะเทือนใจของแม่ผู้เสียสละและลูกชายที่ต้องเผชิญกรรมที่ก่อไว้ จุดจบของคนอกตัญญูจะเป็นเช่นไรดูให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่ากรรมตามสนองเป็นอย่างไร ขายบ้านรักษาตัวลูกผลาญเงินหมดกรรมตามสนองลูกอกตัญญู เสียงฝนกระหน่ำลงหลังคาสังกะสีของบ้านไม้เก่าหลังสุดท้ายที่เหลืออยู่ น้ำซึมตามรอยแตกของฝ้าเพดานพังเป็นรอยโหว่ นางสมพรนั่งนิ่งบนเก้าอี้ไม้เก่าฝ่ามือแห้งเหี่ยวยกขึ้นเช็ดน้ำตาที่ไหลไม่หยุด ข้างกายมีเพียงถุงยาและซองจดหมายที่ถือค้างไว้ ข้างในมีตัวหนังสือชัดเจนจากโรงพยาบาล ค่าใช้จ่ายค้างชำระกรุณาติดต่อด่วน หัวใจเต้นแรงมือสั่นน้ำตาหยดลงบนซองกระดาษเหลืองกรอบ เธอขายทุกอย่างเพื่อรักษาตัวเองหวังให้ลูกดูแล แต่เงินที่ได้มาหายไปในพริบตา ลูกชายคนเดียวของเธอสุชาติใช้จ่ายไม่บรรยบันยัง เที่ยวเตร่กินดื่มการพนันทุกอย่างถูกผลาญหมด แม่แม่ให้ผมยืมอีกเถอะ เสียงจากอดีตสะท้อนในหัว ครั้งแล้วครั้งเล่าเธอให้ ครั้งแล้วครั้งเล่าเขาหาย เธอหวังว่าสักวันเขาจะสำนึก แต่วันนั้นไม่เคยมาถึง บัดนี้บ้านหลังสุดท้ายกำลังจะหายไป ร่างกายอ่อนแรงหมดหนทาง เธอหันไปมองรูปสามีที่ล่วงลับ สายตาพร่ามัวใจสั่นระรัว แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น มือเหี่ยวย่นเอื้อมไปรับเสียงปลายสายคุ้นหู แม่ผมติดหนี้แม่ช่วยผมอีกสักครั้งได้ไหม นางสมพรนิ่งมือที่จับโทรศัพท์สั่นระริก เสียงของสุชาติลอดมาตามสายฟังดูร้อนรน แม่ได้ยินไหมแม่ช่วยผมเถอะผมไม่มีทางอื่นแล้ว หัวใจของนางเต้นช้าและหนักอึ้ง สายตาจับจ้องไปที่ซองจดหมายในมือ เงินก้อนสุดท้ายของเธอ มันมีไว้เพื่อรักษาชีวิตไม่ใช่เพื่อผลาญให้สูญเปล่า เสียงสายฝนยังคงกระหน่ำ เหมือนกับน้ำตาที่ไหลเงียบๆบนใบหน้าเหี่ยวย่น แม่เสียงปลายสายเริ่มดังขึ้นแฝงด้วยความหวาดกลัว แม่อย่างเงียบสิผมไม่มีใครแล้วนะ ไม่มีใครแล้วงั้นหรือ นางสมพรข่มความรู้สึกมือกำโทรศัพท์แน่น ภาพในอดีตฉายขึ้นมาอีกครั้ง วันที่เธอล้มป่วยต้องนอนซมอยู่บนเตียง เธอเอื้อมมือหาลูกชายหวังจะขอน้ำสักแก้ว แต่เขาหายไป ออกเที่ยวใช้เงินฟุ่มเฟือย แม่ดูแลตัวเองได้น่า แม่จะให้ผมหยุดชีวิตตัวเองเพื่อมานั่งเฝ้าแม่หรือไง ทุกคำพูดยังก้องอยู่ในหู แล้ววันนี้เขากลับมาขอร้องให้ช่วยอีกครั้ง ทั้งที่เขาไม่เคยอยู่ข้างเธอในวันที่เธอลำบากที่สุด สายฝนแรงขึ้นลมพัดหน้าต่างกระแทกเสียงดัง หัวใจของนางสมพรปวดหนึบรู้สึกถึงลมหายใจที่หนักขึ้น แม่เสียงของสุชาติแผดดังขึ้น เธอหลับตาลงสูดลมหายใจลึก แล้วเอ่ยออกมาช้าๆแม่ไม่มีแล้ว ปลายสายเงียบกริบมีเพียงเสียงฝนกระหน่ำมือของเธอค่อยๆวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ น้ำตาไหลอาบแก้มเธอปล่อยให้มันไหลอย่างไม่ห้ามอีกต่อไป สุชาติไม่โทรกลับมาอีก นางสมพรนั่งนิ่งฟังเสียงสายฝนและลมที่หวีดผ่านบ้านหลังสุดท้ายของเธอ แล้วอยู่ๆประตูก็ถูกเคาะ เสียงเคาะประตูดังขึ้นท่ามกลางพายุฝน ปังปังปัง แรงเคาะเร่งเร้าเหมือนคนข้างนอกกำลังร้อนรนสุดขีด นางสมพระชะงักสายตาหม่นเสระจ้องไปที่ประตูไม้เก่าซึ่งสั่นสะเทือนตามแรงเคาะ ใครกันในเวลานี้ เธอพยายามยันกายลุกขึ้นแม้ร่างกายอ่อนแรง ขาทั้งสองข้างสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ แม่เปิดประตู เสียงที่ดังฝ่าฝนเข้ามาทำให้เธอรู้ทันทีว่าเป็นใคร สุชาติ เธอยืนนิ่งหัวใจเต้นช้าและหนักอึ้ง แม่ได้โปรดเถอะพวกมันจะฆ่าผม เสียงนั้นเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและหวาดกลัว นางสมพรขบกรามแน่นมือจับขอบโต๊ะพยุงตัว เธอรู้ว่ามันต้องเกิดขึ้นสักวัน เขาก่อหนี้ เขาหลอกใช้เธอ เขาผลาญทุกอย่างที่เธอมี แต่วันนี้เขากลับมาในฐานะคนหมดหนทาง เสียงเคาะดังขึ้นแรงกว่าเดิมรัวเร็วขึ้น แม่เปิดผมขอร้อง เธอมองไปที่ประตูใจเต้นระรัว ถ้าเปิดเธออาจต้องเจอกับสิ่งที่เธอไม่อยากเผชิญ ถ้าไม่เปิดเธอจะต้องฟังเสียงร้องขอชีวิตของลูกชายที่เคยทอดทิ้งเธอ แล้วทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างนอก ไอ้ชาติ มึงอยู่ในนั้นใช่ไหม เสียงทุ้มต่ำแฝงด้วยความโกรธเกรี้ยว นางสมพรกลืนน้ำลายร่างกายเย็นเฉียบขึ้นมาทันที เงาดำหลายร่างเคลื่อนผ่านหน้าต่างมองเข้ามาในบ้าน เธอรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แค่ลูกชายของเธอที่ยืนอยู่นอกประตู มันมีบางอย่างที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นรออยู่ข้างนอก เสียงฟ้าผ่าดังก้องฝนกระหน่ำหนักขึ้นกว่าเดิม นางสมพรยืนแข็งทื่ออยู่หน้าประตู เงาดำหลายร่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างนอก ดวงตาของเธอเบิกโพลงเมื่อเห็นเงาหนึ่งพยายามแง้มหน้าต่าง ไอ้ชาติออกมาเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนดังลั่นฝ่าความมืดและเสียงฝนกระหน่ำ มือเหี่ยวย่นของเธอกำสาบเสื้อแน่น สุชาติร้องให้เสียงสะอื้นดังจากอีกฟากของประตู แม่แม่ช่วยผมเถอะถ้าพวกมันเข้ามา ผมตายแน่ น้ำเสียงของลูกชายเต็มไปด้วยความหวาดกลัว คิดว่าโกงเงินพวกกูแล้วจะหนีรอดเหรอวะ เสียงของคนข้างนอกดังขึ้นตามมาด้วยเสียงกระแทกที่ประตู ปัง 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 บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน นางสมพรหอบหายใจหนักหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอไม่เคยเห็นลูกชายของเธอเป็นแบบนี้มาก่อน เขากลัวจนเสียงสั่นเครือ เขาร้องขอชีวิต แต่เมื่อเธอนึกถึงอดีต วันที่เธอขอร้องให้เขาอยู่ดูแลเธอ วันที่เธออ้อนวอนให้เขากลับบ้าน วันที่เธอไม่มีแม้แต่น้ำจะดื่มแต่เขากลับผลาญเงินไปกับการพนันและเหล้า ตอนนั้นเขาเคยแยแสเธอไหม แม่ได้โปรด เสียงของสุชาติเบาลงแทบจะกลืนไปกับเสียงฝน เขาทรุดตัวลงหน้าประตูกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ ข้างนอกเงานั้นเคลื่อนใกล้ขึ้น ถ้ามึงไม่ออกมา กูจะพังบ้านนี้ให้ราบ เสียงตวาดก้องและแล้ว โครม หน้าต่างด้านข้างถูกทุบจนกระจกแตกกระจาย ลมพายุพัดแรงเสียงหวีดร้องของสุชาติดังก้อง นางสมพรสะดุ้งเฮือกตัวสั่นเทา เธอรู้แล้วว่านาทีต่อจากนี้ บ้านหลังนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงกระจกแตกกระจายไปทั่วพื้นบ้าน ลมพายุพัดเข้ามาทางหน้าต่างที่ถูกทุบร่างของนางสมพรสั่นสะท้าน แม่ เปิดประตู ผมขอร้อง เสียงของสุชาติเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง นางสมพรยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงมือเหี่ยวย่นกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ ปัง เสียงกระแทกประตูดังสนั่น พวกกูให้โอกาสมึงพอแล้วไอ้ชาติ ออกมาซะดีๆก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายไปกว่านี้ เสียงตะโกนจากชายปริศนาดังขึ้นข่มเสียงฝน เงาดำหลายร่างเคลื่อนไหวอยู่หน้าบ้านเสียงฝีเท้ากระทืบลงบนพื้นโคลนแฉะ มือข้างหนึ่งของนางสมพรเอื้อมไปแตะลูกบิดประตู แค่เปิด ลูกชายเธออาจมีโอกาสรอด แต่เธอเองล่ะ เธอเหลืออะไรอีก บ้านหลังสุดท้ายที่เธอเหลืออยู่กำลังจะพังทลาย ทุกอย่างที่เธอเสียไปให้ลูกชายไม่เคยได้กลับคืน แล้ววันนี้เขากลับมาพร้อมกับหายนะที่ลากติดมาด้วย โครม เสียงโต๊ะในบ้านล้มลงหน้าต่างอีกบานถูกทุบแตก นางสมพรสะดุ้งหันขวับไปทางเสียงนั้น ร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาทางช่องหน้าต่างดวงตาแข็งกร้าวจ้องตรงมาที่เธอ ชายร่างใหญ่ผิวคล้ำใบหน้าเต็มไปด้วยรอยสัก เฒ่า ไอ้ชาติอยู่ไหน เสียงของเขาเย็นเยียบแฝงด้วยโทสะ เธอถอยหลังช้าๆหัวใจเต้นระรัว สุชาติสะอื้นให้ข้างนอกประตูยังคงถูกกระแทกซ้ำๆ แม่ อย่าให้พวกมันเข้าไป ได้โปรด แต่มันสายเกินไปแล้ว ชายร่างใหญ่ก้าวเข้ามาเหยียบเศษกระจกที่แตกกระจาย เขาชักมีดออกจากเอวใบมีดสะท้อนแสงวาบในความมืด สายตาของเขาเย็นชาไร้ความปราณี งั้นก็เริ่มจากมึงก่อนก็แล้วกัน แล้วเขาก็พุ่งเข้าใส่นางสมพร นางสมพรหายใจติดขัดร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกแช่แข็ง ชายร่างใหญ่พุ่งเข้ามาด้วยสายตาดุดัน มือกร้านกำมีดแน่นปลายแหลมสะท้อนแสงวาบ เธอถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับผนังบ้านเก่า หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก อย่าได้โปรด เสียงของเธอสั่นเครือแทบจะขาดเป็นห่วง มึงช่วยลูกชายมึงไม่ได้แล้ว เสียงของชายคนนั้นเย็นเยียบ เขายกมีดขึ้น แต่ก่อนที่มันจะฟันลงมา ปัง เสียงปืนดังสนั่นฝ่าพายุฝน ชายร่างใหญ่ชะงักดวงตาเบิกกว้าง มือที่กำมีดอยู่ค่อยๆคลายออกร่างเขางนเงนก่อนจะล้มลงกระแทกพื้น เลือดไหลนองบนพื้นไม้เก่า ที่หน้าประตู ร่างของสุชาติยืนถือปืนในมือ ตัวสั่นสะท้านดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาเพิ่งยิงใครบางคนเป็นครั้งแรกในชีวิต มือของเขาสั่นจนแทบจะทำปืนหลุดจากมือ แม่ผม ผมไม่ได้ตั้งใจ เสียงของเขาแผ่วเบาดังก้องท่ามกลางเสียงฝน แต่มันยังไม่จบ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากนอกบ้าน ไอ้ชาติ มึงทำอะไรลงไป เงาดำหลายร่างกรูกันเข้ามา พายุฝนโหมหนักกว่าเดิม และนรกกำลังจะมาเยือน สุชาติหันขวับไปทางประตูดวงตาเบิกกว้าง มือของเขายังถือปืนไว้แน่นแต่สั่นจนแทบควบคุมไม่อยู่ มึงฆ่าคนของกู เสียงเย็นยะเยือกดังขึ้นจากเงาดำที่ยืนอยู่หน้าบ้าน ชายร่างสูงใหญ่เดินเข้ามาช้าๆฝ่าฝนที่กระหน่ำลงมาไม่ขาดสาย เสื้อคลุมสีดำของเขาเปียกโชกดวงตาแข็งกร้าวจ้องตรงมาที่สุชาติ เบื้องหลังเขามีลูกน้องอีกสามสี่คนเดินตามเข้ามาในบ้านที่พังยับเยิน สุชาติถอยหลังไปชิดผนังมือกำปืนแน่นแต่แขนไร้เรี่ยวแรง ผม ผมไม่ตั้งใจ เสียงของเขาสั่นเครือแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ชายร่างสูงหัวเราะเบาๆท่ามกลางสายฝน ไม่ตั้งใจงั้นเหรอ เขาก้าวเข้ามาใกล้ๆจนสุชาติแทบหายใจไม่ออก แต่กูตั้งใจจะฆ่ามึง ก่อนที่สุชาติจะทันได้ขยับ พลัก กำปั้นหนักๆซัดเข้าที่ท้องของเขาเต็มแรง ร่างของสุชาติทรุดฮวบลงไปกองกับพื้นปืนกระเด็นหลุดจากมือ อ้ากก เขากุมท้องดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นไม้เก่า นางสมพรกรีดร้องรีบพยายามพยุงร่างลูกชายขึ้นมา แต่ชายร่างสูงสะบัดมือแล้วคว้าคอเสื้อสุชาติกระชากขึ้นจากพื้น ไอชาติ มึงทำกูเจ็บตัวมามากพอแล้ว เขาชักมีดยาวออกมาจากเอวใบมีดเปื้อนสนิมแวววาบในแสงสลัว วันนี้มึงต้องจ่ายคืน นางสมพรตัวสั่นเทาน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดคุกเข่าลงตรงหน้าเขา ได้โปรด ปล่อยลูกฉันไปเถอะ เสียงของเธอแหบพร่ามือเหี่ยวย่นกำชายเสื้อของชายร่างสูงแน่น เขามองลงมาดวงตาไร้แววเมตตา ป่านนี้แล้วยังคิดจะขอร้องอีกเหรอ เขาเหยียดยิ้มก่อนจะเงื้อมีดขึ้นสูง นางสมพรเบิกตากว้างหัวใจหล่นวูบ เธอคว้าแขนเขาไว้สุดแรงเกิดแต่แรงของหญิงชราไม่มีทางต้านเขาได้ ปลายมีดสะท้อนแสงฝ่าความมืด แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นในพริบตา ฟิว เสียงหวีดของลมพัดผ่านหน้าต่างที่แตกลากเอาความหนาวเย็นเข้ามาในบ้าน ฝนยังคงกระหน่ำหนักน้ำขังเป็นแอ่งบนพื้นไม้เก่า มือของชายร่างสูงยังคงกำมีดแน่นคมโลหะสะท้อนแสงสลัว สุชาติหายใจหอบทีร่างกายอ่อนแรงจนแทบยืนไม่อยู่ นางสมพรยังคุกเข่าน้ำตาไหลอาบแก้มร่างกายสั่นสะท้าน อย่าทำลูกฉัน เสียงของเธอแหบพร่าฝ่ามือเหี่ยวย่นกำแขนเสื้อของชายร่างสูงแน่นราวกับเป็นความหวังสุดท้าย ชายคนนั้นหยุดชะงักมองดูหญิงชราเบื้องหน้า ดวงตาเขาวาวโรจน์อยู่ชั่วครู่ก่อนที่แววบางอย่างจะสะท้อนขึ้นมาในใจ เขากำมีดแน่นแล้วผ่อนแรงลงช้าๆ ไอ้ชาติ เสียงของเขาเย็นชาแต่ไร้โทสะเหมือนก่อน สุชาติตัวสั่นเทาดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มึงเป็นหนี้กูมากเกินไป และกูเบื่อจะตามล่ามึงแล้ว เขาปรายตามองนางสมพรก่อนจะถอนหายใจแรง ถือซะว่ากูเห็นแก่แม่มึงก็แล้วกัน มือใหญ่เก็บมีดเข้าฝักแล้วสะบัดตัวสุชาติทิ้งลงกับพื้น ร่างของลูกชายเธอกระแทกพื้นไม้ดัง ตุบ แต่จำไว้ ชายร่างสูงโน้มตัวเข้าไปกระซิบข้างหูสุชาติ ถ้ามึงยังไม่เลิกชีวิตแบบนี้คราวหน้ากูจะไม่เมตตามึงอีก เขาหันหลังเดินออกไปจากบ้านโดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง ลูกน้องของเขาพยักหน้าให้กันก่อนจะถอยตามหัวหน้าของตนไป เสียงฝีเท้าหนักๆค่อยๆจางหายไปท่ามกลางเสียงฝน บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความเงียบ เหลือเพียงเสียงสะอื้นของสุชาติที่ยังนอนกองอยู่กับพื้น นางสมพรมองลูกชายของเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความปวดร้าว เธอรู้ว่านี่กรรมของเขายังไม่จบลงแค่นี้ แต่เธอหมดแรงที่จะต่อสู้เพื่อเขาอีกแล้ว แม่ เสียงแหบพร่าของสุชาติดังขึ้นเขาเงยหน้ามองเธอด้วยแววตาสำนึกผิด แต่มันสายเกินไปแล้วหรือเปล่า นางสมพรไม่ได้ตอบเธอเพียงแค่หลับตาลงช้าๆ น้ำฝนเย็นเฉียบกระทบผิวกายของเธอแต่หัวใจของเธอเย็นชากว่า คืนนี้บ้านหลังนี้รอดพ้นจากเงื้อมือความตาย แต่พรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรเธอไม่อาจรู้ได้อีกแล้ว จบบริบูรณ์